ภาวะ Long Covid หรือ Post COVID Syndrome เป็นภาวะที่พบบ่อยได้มากขึ้นในปัจจุบันอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้ที่มีภาวะ Long Covid ควรเข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายอย่างเหมาะสมและถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีภาวะถดถอยของร่างกาย ผู้ที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง ผู้ที่มีภาวะหายใจลำบาก เหนื่อยง่าย หรือไอไม่มีประสิทธิภาพก็คือไม่สามารถไอเอาเสมหะออกได้ดีค่ะ เพราะว่าการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย ช่วยลดอาการที่เกิดขึ้น ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย และช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตค่ะ
การฟื้นฟูร่างกายภายหลังจากการที่ติดเชื้อโควิดนะคะ เป็นกระบวนการหรือว่าเป็นโปรแกรมที่ช่วยลดอาการผิดปกติต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่เราติดเชื้อโควิด โดยจุดประสงค์เนี่ยนะคะ มุ่งให้ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงการกลับไปทำงาน หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้ดีขึ้น ซึ่งแพทย์เนี่ยนะคะจะแนะนำโปรแกรมที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย ขึ้นกับอาการที่เด่นชัด แล้วก็เป้าหมายของแต่ละบุคคลค่ะ สำหรับประโยชน์ในการที่เข้ารับโปรแกรมฟื้นฟูภายหลังการติดเชื้อโควิดอะค่ะมีประโยชน์กับร่างกายในหลายระบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจนะคะ ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อนะคะ ความคิดความจำรวมไปถึงฟื้นฟูทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจด้วยค่ะ
โดยการฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้าน หรือในบางรายอาจจะต้องมาฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายที่โรงพยาบาล เพราะอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เข้าร่วมในการรักษาค่ะ
ท่าแรกนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ยังคงมีอาการเหนื่อยอยู่หลังจากที่ติดเชื้อโควิดอะค่ะถ้าอยู่ในท่านอนจะแนะนำให้เป็นท่านอนตะแคงหนุนหมอนสูง 2-3 ใบ แล้วก็งอเข่าเล็กน้อย ท่าที่ 2 เป็นท่านั่ง นั่งโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้แขนเนี่ยเท้าไปที่ตักสองข้าง ถ้ามีโต๊ะอยู่ด้านหน้าและมีหมอนร่วมด้วย ก็ให้เอาหมอนวางบนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาศีรษะแนบลงไปกับหมอนโน้มตัวไปด้านหน้า เอาแขนวางไว้บนโต๊ะ ท่ายืนท่าแรกก็คือถ้ามีเก้าอี้อยู่ อาจจะจับพนักเก้าอี้ แล้วก็ยืนโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์ใด ๆ ก็ใช้กำแพงเป็นตัวช่วยค่ะ ยืนแล้วก็หลังชิดกำแพง ส้นเท้าห่างออกจากกำแพงเล็กน้อยค่ะ วิธีการหายใจอย่างถูกวิธีเพื่อลดอาการเหนื่อยนะคะ ก็จะเริ่มจากการนั่งอยู่ในท่าที่สบายผ่อนคลาย เอามือหนึ่งวางไว้บนทรวงอก อีกมือหนึ่งวางไว้ที่หน้าท้อง เราจะฝึกการหายใจโดยใช้กระบังลมเป็นหลัก เวลาหายใจเนี่ยให้หายใจเข้าช้าๆทางจมูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายใจออกทางปากอย่างช้าๆเช่นเดียวกัน เราจะโฟกัสที่มือเราค่ะ ให้มือที่บริเวณหน้าท้องเนี่ยขยับเคลื่อนไหวมากกว่าตรงทรวงอก การออกกำลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจปอดและหลอดเลือดออกกำลังที่ต่อเนื่องกัน 20-30 นาที เช่น การเดินวิ่งเหยาะๆหรือว่าจะเป็นการปั่นจักรยานก็ได้ แต่สำหรับท่านใดที่อาจจะมีพื้นที่จำกัด หรือว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านการเดินระยะไกลๆแล้วก็จะแนะนำเป็นการออกกำลังอย่างต่อเนื่องโดยวิธีอื่นแทน ถ้ามีเก้าอี้นะคะ อาจจะจับพนักเก้าอี้ แล้วก็ยืนย่ำเท้าอยู่กับที่เป็นเวลาต่อเนื่องกัน 20-30 นาที อาจจะพักเป็นช่วงๆได้ ถ้าท่านเหนื่อยจนเกินไป ถ้ามีขั้นบันไดก็อาจจะเป็น9ชิด9ทำข้างละ 10 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนสลับขา ซึ่งการออกกำลังชนิดนี้ค่ะ ในช่วงแรกถ้าเราเหนื่อยมากเราอาจจะทำไม่ได้ครบ 20-30 นาทีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยๆเพิ่มระยะเวลาทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ แล้วพอเราได้ระยะเวลาที่เหมาะสมถึงค่อยเพิ่มความหนักในการออกกำลัง ท่าแรกค่ะก็คือเป็นท่ายกดัมเบลนะคะ เป็นบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนจะใช้เป็นขวดใส่น้ำธรรมดาก็ได้ ท่าหนึ่งเนี่ยทำซ้ำไป 10 ครั้งใน 1 ท่าเนี่ยทำ3ชุด ระหว่างชุดเนี่ยสามารถพักระยะเวลาสั้นๆได้ แต่ถ้าท่านใดที่มีอาการเหนื่อยมากเนี่ยอาจจะทำไม่ครบ 10 ครั้งใน 1 ชุดก็ไม่เป็นไร ก็เริ่มจาก 5 ครั้ง 6 ครั้งก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มไปก็ได้สำหรับการสร้างเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาค่ะ เราก็จะใช้เก้าอี้นะคะ ลุกนั่งกับเก้าอี้ทำ10 ครั้ง แล้วก็พักทำไป 3 ชุด ท่านที่มีการทรงตัวที่ปกติ ไม่ได้มีความเสี่ยงในการล้ม อาจจะใช้เป็นการกอดอก แล้วก็ลุกขึ้นยืนนั่งลง แต่ถ้าท่านใดที่สูงอายุมีความเสี่ยงในการล้ม อาจจะเกาะราว เกาะขอบโต๊ะ เกาะขอบเก้าอี้ แล้วก็ลุกขึ้นนั่งลง ท่าถัดมาก็คือเป็นนั่งเก้าอี้นะคะ แล้วก็เหยียดเข่าขึ้นมาค้างเอาไว้นะคะ นับ 1-10 แล้วก็ทำซ้ำ3ชุดนะคะ อันนี้ก็คือจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าขาได้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่รู้สึกว่าอาการของท่านเนี่ยเป็นมากจนรู้สึกว่ามันรบกวนชีวิตประจำวันทำท่าบริหารเองที่บ้านแล้วเราก็รู้สึกว่ายังไม่ดีขึ้นนะคะ อันนี้จะแนะนำให้เข้ามาพบแพทย์ค่ะ เพื่อปรึกษาแล้วก็ได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมต่อไปค่ะ